เปิดสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสรศ. 125 ยืนยันสิทธิสยามเหนือ เกาะกูด ภาพ ซ้าย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาทววงศ์วโรปการตัวแทนฝ่ายสยามผู้ลงนามในสัญญาสยามฝรั่งเศสรศ. 125 ด้านหลัง เปิดสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสรศ. 125 ยืนยันสิทธิสยามเหนือ เกาะกูด ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 จวบถึงปัจจุบัน รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นช่วงเวลาที่สยามเผชิญหน้ากับฝรั่งเศสเรื่องดินแดน นำสู่การเจรจาและการลงนามระหว่างกัน ที่คนไทยอาจพอคุ้นกันก็คือหนังสือสัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ลงวันที่ 23 มีนาคม รศ. 125 พ.ศ. 2449 ลงนามกันที่กรุงเทพมหานครที่ยืนยันสิทธิของสยามเหนือ เกาะกูด พร้อมเมืองด่านซ้ายเมืองตราดและเกาะทั้งหลายภายใต้แหลมสิงห์ลงมาจนถึงเกาะกูด สัญญาฉบับเดียวกันนี้ยังยืนยันการแลก มณฑลบูรพา ได้แก่เมืองพระตะบองเมืองเสียมเรียบและเมืองศรีโสภณของสยามให้กับฝรั่งเศสเพื่อแลกกับดินแดนข้างต้น ฝรั่งเศสทำพิธีส่งมอบคืนเมืองด่านซ้าย เมืองตราดและเกาะต่างๆให้สยามเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พ.ศ. 2450 ภาพ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาทววงศ์วโรปการ สนธิสัญญาข้างต้นนี้รัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาทววงศ์วโรปการ ขณะนั้นเป็นพระเจ้าน้องยาเธอ ร่วมลงนามกับผู้แทนฝ่ายฝรั่งเศส คือวี คอลแลงเดอปลังซี วี คอนลินเดอแพลนซี อัครราชทูตผู้มีอำนาจเต็มของสาธารณรัฐฝรั่งเศส มีเนื้อหาบางส่วนดังนี้ ข้อ 1 รัฐบาลสยามยอมยกดินแดนเมืองพระตะบอง เมืองเสียมราฐกับเมืองศรีโสภณให้แก่กรุงฝรั่งเศส ข้อ 2 รัฐบาลฝรั่งเศสยอมยกดินแดนเมืองด่านซ้ายและเมืองตราดกับทั้งเกาะทั้งหลายซึ่งอยู่ภายใต้แหลมสิงห์ลงไปจนถึงเกาะกูดนั้นให้แก่กรุงสยาม ข้อ 3 การที่จะส่งมอบดินแดนเหล่านี้ซึ่งกันและกันนั้นจะได้จัดให้สำเร็จภายใน 20 วัน ตั้งแต่วันที่ได้แลกเปลี่ยนรติไฟสัญญานี้แล้ว มณฑลบูรพาอันประกอบด้วย 3 จังหวัดที่สยามยอมยกให้ฝรั่งเศสในครั้งนั้น ทิศเหนือติดต่อมณฑลนครราชสีมาทิศตะวันตกติดต่อมณฑลปราจีนบุรี ทิศใต้ติดต่อมณฑลจันทบุรีภูมิประเทศส่วนมากเป็นที่ราบมีโตนเลสาบที่อุดมไปด้วยปลาน้ำจืด และโบราณสถานขนาดมหึมาอย่างนครวัด นครธมและปราสาทอีกหลายแห่งแต่พลเมืองเป็นชาวเขมร ดินแดนที่ไทยแลกคืนคือเมืองด่านซ้าย อำเภอหนึ่งของจังหวัดเลยในมณฑลอุดรพลเมืองเป็นชาวลาวส่วนเมืองตราดที่มีสถานะเป็นจังหวัดและอยู่ติดกับมณฑลจันทบุรี พลเมืองเป็นคนไทย เกาะทั้งหลายที่รัฐบาลสยามได้คืนจากสัญญาครั้งนั้น สยามไม่ยกหรือให้รัฐบาลชาติใดเช่าต่อ ภายหลังกัมพูชาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสเมื่อพ.ศ. 2496 เขตแดนระหว่างสยามกับฝรั่งเศสจึงกลายเป็นเขตแดนไทยกัมพูชา ซึ่งอ้างอิงเส้นเขตแดนกันตามหนังสือสัญญาฉบับดังกล่าว เสมอมาไม่มีการเปลี่ยนแปลงเส้นเขตแดนแต่อย่างใด เกาะกูดจึงเป็นของไทยตลอดมาไม่เคยเป็นพื้นที่ทับซ้อนที่ต้องถกเถียงกันให้วุ่นวาย ภาพ บางส่วนของหนังสือสัญญาระหว่างกรุงสยามกับกรุงฝรั่งเศส ลงวันที่ 23 มีนาคม รศ. 125 ภาพ Franco-Siamese Treaty of 1907 หรือสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสฉบับภาษาฝรั่งเศส